Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo no suṇantu. Vanditvā sabbabuddhānaṃ sabbaguṇāmahesinaṃ, pāde ca cariyāsā pādaṃ maggāhatakasanaṃ. Bhumme so ceva sagge so rāmadeve mahītike, gahāmi pi parikammaṃ saddhāya buddhasāsane, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Siddhi kiccaṃ siddhikammaṃ sabbasiddhi bhavantu me. Om พระภูมิสติ ปริยโต ปนสโต สวาหัง Ukāsa ukāsa ผู้ข้าขอป่าวประกาศ อัญเชิญไทยเทวราชสุราฤทธิ์ ตนสิงสถิตอยู่ในอมรแมนแดนสวรรค์ทุกแห่งห้องส่องสันสักขาลัย เทพเจ้าเหล่าใดทรงศักดาเดชเป็นจอมเทวันสันตเทเวศผู้เรืองเดช ผู้มีกมลสมาธิจิตสงบสงัดตั้งอยู่ในปัญจเวรวิราช เครื่องกำจัดภัยไกลอุบัตวาวิบัติเหตุ เนาอยู่ในทิพวาเทเวศดังกล่าวมานั้น ขอ อัญเชิญท่านทั้งหลายจงลงมาเป็นสักขีพยานในพิธี เจริญพระพุทธมนต์ข้ามปีจาก 2566 ถึงกำลังสิผ่านไป จนกระทั่งฮอด 2567 ที่กำลังสิเข้ามา ขอฝูงเทพเทวาทั้งหลายจึงที่ตั้งน้อยใหญ่ มาลังเดชาให้ผู้มารวมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ข้ามปี จงมีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา อันหนึ่งฝูงข้าทั้งหลายได้มาประชุมกันณบริเวณแห่งนี้ สถานที่ที่เป็นที่ตั้งเพื่อสิก่อเป็นพระธาตุบาทใหญ่ เป็นสัญลักษณ์แห่งความกตัญญูกตเวทิตาต่อผู้มีพระคุณ คือมาตาปิตุปาทานังเป็นที่ตั้งแห่งธรรมแห่งองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นเครื่องระลึกนึกถึงกตัญญูกติตาธรรม กตัญญูกตเวทิตาธรรมธรรมอันประเสริฐ เป็นเครื่องหมายของคำว่าคนดีตามพระคาถาบาทว่า นิมิตตังสาธารูปานังกตัญญูกตเวทิตาบุคคลใด ในโลกนี้มีคนที่หาได้ยากอยู่สองจำพวก จำพวกหนึ่งคือกตัญญูกตอา จำพวกที่สองคือกตเวทิตาบรรดาวาน ผู้ที่หูแห่งคุณของคนอื่นนั้นย่อมมีหน่อย แม้นพวกที่สองคือเมื่อหูแล้วตอบแทนบุญคุณของท่านเหล่านั้นแห่งน้อยลงไปอีก บัดนี้ฝูงข้าทั้งหลายระลึกถึงคุณแห่งพระมารดาผู้ให้ข้าวนม ผู้เลี้ยงเกียมาแต่น้อยจึงได้พร้อมใจกันมาจะตั้งใจจะสร้างพระธาตุบาทใหญ่ เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งลูกทั้งหลายผู้มีใจฝักใฝ่ในกตัญญูกตเวทิตาธรรม ขอบรรดาเทวบุตรทั้งหลายมีพระอินทร์เป็นเขามีพระพรหมทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน ผู้นางญานาคที่ได้ยินแล้วจงมาอนุโมทนา ขอให้กุศลและเจตนาอันนี้จงลุล่วงบริบูรณ์ด้วยดี แม้นว่าลูกหลานทั้งหลายที่มารวมพิธีในมือนี้ ผู้มีบารมีถึงแล้วที่ได้เป็นเศรษฐีเพื่อสิมาคำสู้ การก่อสร้างพระธาตุบาทใหญ่ก็ขอให้ได้เป็นเศรษฐี ผู้มีบารมีสูงกว่าหันขอจงได้เป็นมหาเศรษฐี และที่สุดขอให้ได้เป็นอภิมหาเศรษฐีสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป การก่อสร้างพระธาตุบาทใหญ่จึงค่อยจะสำเร็จลุล่วง ตามความมุ่งมา่ปรารถนาแห่งฝูงข้าทั้งหลาย เป็นที่ระลึกเครื่องถึงธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆประการ อันหนึ่งพวกข้าทั้งหลายจักได้อัญเชิญจตุโลกบาลเทวราช ผู้เป็นอาจมีทั้งสี่ทิศมาประจำไว้ในทิศทั้งสี่ คือพญา ทัตตรัฐมหาราชผู้เป็นอาจในทิศบัวลภา คนท่านกาหารมโหระทึกเป็นบริวารก็จงมาปกปักรักษา ทางทิศบุรพาในปัจเดี๋ยวนี้และโบพญาวิรูปักขา ผู้เป็นใหญ่ในทิศทั้งสิ้นมีเทวดาทั้งสิ้นเป็นบริวาร ขอจงมาประจำการทิศทักษิณในบัดเดี๋ยวนี้ และพญาวิรูปักขาผู้เป็นใหญ่ในพระจิมทิสาภาค มีบรรดาพญานาคทั้งหลายเป็นบริวารขอจงท่านมาประจำในทิศปัจฉิมในบัดเดี๋ยวนี้ ขออัญเชิญจตุโลกบาลกุเวรุราชผู้เป็นอาจในทิศอุดร มีอาสูรกรหมู่ยักษ์เป็นบริวาร บรรดาทั้งหลาย ขอจงอย่าได้อยู่หึงนานมาประจำการในทิศอุดรทิศาภาคเดียวนี้ เพื่อที่จะทำให้บารมีของลูกทั้งละของหลานทั้งหลายยังบ่ทันได้เต็มก็จะได้ให้ได้เต็ม ที่เต็มแล้วก็จะได้แพร่พื้นออกไปแสนล้านตำบลซ สาโกดแสนล้านตำบลลือว่าหม่องนี้คือ สถานที่ที่สิสร้างพระธาตุบาทใหญ่ ขอให้ท่านทั้งหลายจงนำถึงทรัพย์สินสลิงคารเครื่องที่จะมาอุปถัมภ์คำจุนโครงการให้สำเร็จลุล่วง ตามความมุ่งมา่ปรารถนาแห่งปวงข้าทั้งหลาย เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ผู้สร้างบารมี ยังบ่พันได้เต็มก็ขอให้เต็มที่เต็มแล้วก็ขอให้พ้นจากทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง เข้าสู่นิพพานตามบรมศาสดาจารย์เจ้า ของพวกเฮาทั้งหลายทวนทั่วทุกตัว คนก็ขาด เถิด